ไปสวนครับ ถ้าติดคืนนี้จะสวยมากเลยครับ จุ๊บบับ มันสกูแบ็กแรงไปหน่อยครับผม แล้วฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับในเวลาตีสองกว่า ผมไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยฮะ โอ้โห ไม่หลับไม่นอนจริงๆนะครับคนดู เอาครับลูกนี้ครับผม พี ดับเบิลยู ครับเข้าวงมา ลูกนี้ จบมาตึบ โอ้โหลูกนี้คุณคุมโซนได้ดีครับ ทางด้านน้องนวพรนะฮะมือขึ้นของทีม พี ดับเบิลยู ครับเรามาดูครับผมพี่ตายพันธิพาวงศ์ชูเวศ ลูกนี้จะขึ้นอยู่ตรงไหน จะคุมโซนยังไง ลูก นี้ จบมา ตึบ โอ้โหดอกได้ดีครับแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับผมใบนี้ เอาครับเรามาดูครับผม ทีมของ พี ดับเบิลยู ครับส่งพี่เนยครับผมไปตีเลยลูกนี้ ลูกนี้ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ เข้าวงมา จุ๊บปั๊บ แล้วติดเลยครับผมนะ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับผมนะ ว่า ผู้หญิงผิวขาว ขนาดนี้แล้วหน้าตาดีด้วย จะตีติด โอ้ลูกนี้เข้าวงมา น้องเลิฟครับคันรถชูช่วย จะไปสวนครับ ถ้าติดคืนนี้จะสวยมากเลยครับ จุ๊บบับ มันสกูแบ็กแรงไปหน่อยครับผม เอาครับตอนนี้เนี่ยยังเสียอยู่หนึ่งแต้มอยู่ ครับจะกดอีกหนึ่งใบครับผมนะ ตีโดนรับสองครับตีติดรับสามครับลูกนี้ น้องเลิฟคันธรสชูช่วย เข้าวงมา ลูกนี้ จุ๊บบับ เจาะหัวไปแต่ไม่ออกฮะ อืม
ไม่เปลี่ยน
เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ครับ ตายพันธิพาวงศ์ชเวศ จะเล่นยังไงฮะเข้ามุมมา ลูกนี้ จบมับ ตึบ โอ้โหเล่นฉลาดครับ ขึ้นมาอยู่หน้าลูกที่ได้แต้มครับโอกาสตีแล้วโดนช็อตเนี่ยอาจจะมีฮะ แต่ต้องดูครับพี่เนยครับไม่สนใจครับ เข้าวงมาตีโดนรับหนึ่งครับตีติดรับสอง มีโอกาสช็อตอยู่นะครับลูกนี้ จบ บับแล้วตีเหลี่ยมฮะเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ โอ้โห จบมา ตึ้งโอ้โหมีการสะบัดมือใส่โป้งด้วยนะฮะ อ้าวครับตอนนี้ในสนามครับยังได้อยู่หนึ่งแต้มอยู่ครับ พี ดับเบิลยู ลูกนี้เข้ามา ลูกนี้ จบมับ ตึบ โอ้โหหลุดไปนิดนึงฮะ อือหือ จะทำยังไงครับผมใบนี้ ในสนามนี่เสียอยู่หนึ่งแต้มครับลูกคุมโซนมีอยู่สามใบ เอาครับน้องเลิฟครับลูกนี้เข้าวงมา ลูกนี้จบปั๊บ มีสะกิดนิดนึงฮะ เอาครับในสนามตอนนี้เนี่ย พี ดับเบิลยู น่าจะได้อยู่หนึ่งแต้มนะครับ เอาครับเราไปดูครับผมลูกนี้ครับ จะขึ้นเก็บแต้มเพิ่มได้หรือเปล่าครับ พี ดับเบิลยู จบครับ ตึบ โอ้โหเอาครับขึ้นมาเปลี่ยนครับน่าจะได้สองด้วยนะ โอ้โหลูกนี้ต้องตีรับสองเอาครับผมนะ เข้าวงมา จบ ผิดลายฮะ ในสนามยังได้อยู่แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นครับผม ตรงนี้จะทำไงฮะ น่าจะเข้าแท็กกระแทกหรือเปล่า จบมับ ตึบ โอ้โหใบนี้เก็บแต้มที่สองไปได้ครับแต้มครับ สองแต้มในสนามครับผมใบนี้